สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง อีกองค์นะครับ ที่พ่อใหญ่มหา จัดให้เป็นองค์ครูนะครับ เป็นองค์ที่ พ่อใหญ่มหาคิดว่า สวยงาม <coughs> สวยงามตามแบบฉบับของพ่อใหญ่มหานะครับ <laughs> เพื่อนสมาชิกท่านใดดูแล้ว สวยไม่สวยประการใดก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะครับ นะงดดราม่านะครับ สวยก็ อยู่ที่มุมมองของเรา ไม่สวยก็อยู่ที่มุมมองของเรานะ เพื่อนสมาชิกนะ องค์นี้พ่อใหญ่มหาก็ ไปอ่านเจอในคอมเมนต์เก่าๆ เมื่อ หลายวันก่อนนะ จันทร์ถึงศุกร์พ่อใหญ่มหาก็ ทำงานนะ จันทร์ถึงศุกร์ทำงาน แต่พอ มี เวลาหยุดเสาร์อาทิตย์ได้มา อ่านเจอคอมเมนต์ก็เลยนำมาลงให้ดูนะ องค์นี้เป็น องค์ ที่ เรียกว่าเป็น เนื้อปูนเพชรนะ บางท่านก็อาจจะคิดว่าเนื้อปูนเพชรเนี่ย ไม่มีนะไม่มีการสร้างนะ บางท่านก็คิดว่าเนื้อปูนเพชรเนี่ย มีมาในตำนานแต่ไม่เคยเจอนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระมหาก็กล่าวไว้ มากมายในช่องนี่แหละครับ เป็นพันๆคลิปแล้วนะที่พระมหาได้กล่าวไว้ องค์ต่างๆวรรณะต่างๆเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆ เพื่อนสมาชิก อยากฟังเรื่องอะไรก็ กดเข้าไปหานะ กดเข้าไปหาแล้วก็ไปรับชมกันได้นะเพื่อนสมาชิก แต่ละเรื่องนี่กล่าวไว้หมดแล้วนะ อย่างองค์เนี้ย เราเห็นแล้วนี่ดูซุ้มระฆังนี่สวยงามนะ เรียกว่า เนื้อนี่ม้วนนะม้วนเข้าไปด้านในเลยนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยม้วนเข้าไปด้านในเลย ก็เลยนำมาตอบ เต็มองค์ในวันนี้นะ เพราะว่าพ่อใหญ่มหานี่เป็นคนยุค 90 นะ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์ไม่ได้นะ แว่นก็สองชั้นแล้วนะเลนบนเลนล่างแล้ว ก็เลยนำมาให้ลงเห็นอย่างนี้เลยนะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง มัวบ้างก็ไม่เป็นไรนะก็แบบบ้านๆนะ มหาสองพระบ้านนะเนาะก็ ประมาณนี้แหละเพื่อนสมาชิก ครั้งก่อนได้กล่าวถึง เซียน หลอก ขายพระไปแล้วนะเช็คเด้งนะ เราก็ว่าเซียนไม่ได้หรอกนะเพื่อนสมาชิกเราต้องว่าคนเจ้าของพระนะ <laughs> คนเจ้าของพระก็คือคนถือพระเนี่ย ท่านอาจจะ ไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารในแวดวงนะท่านอาจจะเป็นเพิ่งเข้ามาในวงการหรือว่าท่านมีพระแท้แหละแต่ท่านอยากจะขายพระ ท่านก็ไม่ได้คิดว่าโอ้โหคนขายพระคนรับซื้อพระ เรียกว่าเซียนพระไม่น่าจะมาหลอกลวงกันใช่ไหมเขาคิดอย่างนั้นแหละนะ โอ้โหชื่อเสียงมีแผงพระ คนรู้จักมากมาย ไม่น่าจะ หลอกกันหรอกคิดอย่างนี้แหละ บ้านๆนะเนาะ เรียกว่ามีพระแท้น่ะต้องล้านกว่าบาทนะเซ็นเช็คให้ คือถ้าหากว่าเป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่ในแวดวงคนรู้จักบ้างเนี่ย เขาจะไม่ รับเช็คนะเขาจะ เงินโอนเขาก็ไม่รับนะเพื่อนสมาชิก เงินโอนเนี่ยที่ว่าปลอดภัยเกือบ 100% นะใช้คำว่าเกือบ 100% นะเงินโอนนี่ก็ไม่ปลอดภัยนะ เช็คนี่เรายังรู้ทั่วไปเช็คเด้งได้แต่เงินแอปเนี่ย คือขณะที่เขาคุยกับเราอยู่เนี่ยเรามายื่นพระ เราถือโทรศัพท์เขาก็ถือโทรศัพท์เราเห็นเขานั่งกดเงินให้เราอยู่นะเราก็เห็นนะ เงินเข้ามาในบัญชีเราแล้วนะเขาก็บอกให้เราดูสิเราก็ดูเปิดแอปดูโอ้โหเงินเข้าแล้ว1 ล้าน1 ล้านเราก็ดีใจนะเงินเราก็เอาพระให้เขาแล้วก็นั่งคุยกันอ้าวกินกาแฟพูดคุยกันนู่นนี่นั่น เมื่อเขาได้พระแล้วเขาก็ขอตัวเขาต้องรีบกลับ แล้วก็เขายังฝากบอกเราว่านี่อย่าลืมไปขึ้นเงินนะเนี่ยหลังจากนี้ไปสัก10 นาทีท่านเดินออกไป นี่ธนาคารหน้าห้างหรือว่าธนาคารซอยบ้านท่านท่านไปกดเงินได้นะ แต่ทางที่ดีอ่ะ ท่านอย่าไปกดในห้างนี่เถอะผมแนะนำท่านไปกดหน้าปากซอยบ้านท่านดีกว่า ใกล้ๆบ้านนะจะได้ปลอดภัยหน่อยกดแล้วเข้าบ้านเลยตัวไหวงั้นฝากบอกด้วยนะหวังดีด้วยนะ <laughs> ทำไมก็เขาประวิงเวลากว่าเราจะกลับบ้านได้ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม คือเขาวางแผนมาแล้วนะ กว่าท่านจะถึงบ้านรถมันติดนู่นนี่นั่นกว่าท่านจะถึงบ้านประมาณ1 ชั่วโมงอะนะ ท่านก็เชื่อใจเขาเนี่ยก็ไปกดหน้าปากซอยตัวเองในขณะที่1 ชั่วโมงเราเดินทางกลับบ้านนี่เขาโอ้ไปไกลแล้ว ท่านก็ไปกดเงินหรือว่าท่านไปดูเงินหลังจากท่านถึงบ้านแล้วเนี่ยเราจะเอาเงินออกจากบัญชีนี้เข้าบัญชี ตัวเองหรือบัญชีลูกบัญชีเมียหรือบัญชีใครหรือจะเอาเงินออกมาใช้เนี่ย ปรากฏว่าเงินหายนะ คือเงินเข้าจริงเขาตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนี่คือกลยุทธ์ต่อไปนี่จะเป็นแบบนี้นะ ดังนั้นใครก็ตามที่จะขายพระต้องเงินสดเท่านั้นนะต้องเอาเงินสดมาวางตรงหน้านะเพื่อนสมาชิกท่านจะได้ไปไว้ใจนะ สองคลิปก่อนก็กล่าวไว้อย่างนี้แหละนะก็ คนขายพระก็บอกว่าอย่างนั้นถ้าท่านไม่คืนพระไม่รีบเอาเงินมาผมจะไป โรงพักแจ้งความ คนที่เขียนเช็คให้ก็บอกว่า เชิญตามสบายเอาที่สบายใจ <laughs> จบเลย <laughs> ก็พูดมาอย่างเงี้ยช้ำใจเลยทีเนี้ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนะเนี่ยเป็นข่าวกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย ตัวอักษรย่อปอว่าอย่างนั้น แต่ปอคำนี้ไม่ใช่ปอ ดังๆที่เราทราบนะเพื่อนสมาชิกไม่ใช่ท่านนะท่านก็ออกมาสัมภาษณ์สื่อกระแสหลักสื่อออนไลน์ สัมภาษณ์หลายช่องไปแล้วนะท่านก็เปิดหน้าคุยเลยว่าไม่ใช่ท่านแน่นอนนะท่านซื้อพระท่านเงินสดอย่างเดียวท่านบอกนะ เงินสดอย่างเดียวท่านไม่เขียนเช็คก็จริงแล้วท่านก็ไม่ได้ซื้อพระมานานแล้วท่านถ้าชอบท่านก็แลกเปลี่ยนกันนะท่านบอกอย่างนั้นนะ ก็เป็นจริงตามนั้นนะ เพราะว่าระดับท่านไม่เอาชื่อเสียงเอาเกียรติยศเอาแบรนด์เอาคุณค่าที่สร้างไว้นานๆมาลงเพียงแค่นี้เงินแค่ล้านเดียวสำหรับท่านนี่จิ๊บจ้อยนะ แต่ปอนมีหลายชื่อเหลือเกินนะแล้วที่เรารู้ทั่วไปก็ เขาสื่อเขาว่าเซียนพระชื่อดังระดับประเทศโอ้โห <coughs> พ่อใหญ่มหากำลังกินกาแฟอยู่สำรับนั่งกาแฟเลย <laughs> เราอย่าใช้คำว่าเซียนดังระดับประเทศไม่ใช่เซียนดังระดับประเทศนะเป็นเซียน บ้านๆเซียนแผงพระ นะแผงพระบ้านๆนะ โอ้โหขายพระได้ไม่กี่องค์นะแต่ที่ เอาคนเอาพระมาขายให้เขียนเช็คให้เป็นล้านเพราะอาจจะมีหน้าม้าเขานะติดต่อมานะทีมเขานั่นแหละ หรืออาจจะเป็น18มงกุฎพวกนี้ด้วยซ้ำไปนะ คือเขา คนเจ้าของพระก็เป็นคนบ้านๆนะก็คิดว่า โอ้โหระดับเซียนพระนี้ไม่น่าจะเช็คเด้งน่าจะเป็นเช็คจริงอะไรก็คิดกันอย่างนั้นก็คิดได้เขาก็มีสิทธิ์คิด เขาก็ไม่คิดอะเนาะว่าจะมาเจอเช็คเด้งเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่เกิดขึ้นได้นะ <coughs> อันนี้เล่าให้ฟังเมื่อคลิปก่อนนู้น <coughs> แต่ที่ เกิดเหตุก่อนที่ จะมาคลิปเซียนพระหลอกขายพระพระมหากล่าวไว้นานแล้วนะหลายเดือนแล้วบอกว่า ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า3ครั้งนะไตรมาสหนึ่งเนี่ยหรือว่าไตรมาสนิดๆเนี่ยจะมีเหตุการณ์เซียนพระวงการพระเราเนี่ยหลอกขายพระกันมีจริงๆนะ แล้วหลังจากนี้ไปไม่เกิน4เดือนก็จะมีอีกนะเพื่อนสมาชิกแต่อาจจะในรูปแบบ อื่นนะแต่ต้องมี เพราะว่า วงการพระเรานี่โอ้โหสุดยอดเลยนะ เราอย่าโลภนะแล้วเราอย่าอยากได้เงินคนอื่นนะ แล้วเหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้ประมาณ2 อาทิตย์เนี่ยนะ อันนี้ เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะเพื่อนสมาชิก คือเขามีรถปิกอัพนะเขาเอาพระเขาเปิดเขาจะวิ่งรถขายพระแผงพระตามวัดตามตลาดพระทั่วไปนะพระประมาณ 2,000 องค์นะรถปิกอัพนะ ถนนเอเชียนะ ท่านคงได้ยินข่าวเนาะรถปิกอัพนะใส่พระโอ้โหพระไม่ต่ำกว่า 2,000 องค์นะพระต่างๆพระเก่าพระใหม่คละเคล้ากันนะเหรียญคณาจารย์ต่างๆเนี่ยไปขายพระว่างั้นเถอะนะขับรถตะเวนเปิดแผงพระตามตลาดที่เขาเปิดตลาดนัดพระทั่วไป จะกลับบ้านนะเฮี้ย <laughs> ตัวเฮี้ยวิ่ง <laughs> ตัวเฮี้ยวิ่งผ่านเขาหลบนะหลบ โอ้โหนับถือน้ำใจ เจ้าของรถเจ้าของแผงพระเนี่ยนะหักรถหลบป๊บลงถนนเลย <laughs> รถพลิกคว่ำหลายตลบนะหน้ารถปิกอัพพังยับนะ ปรากฏว่า สองสามีภรรยา ไม่เป็นอะไรเลยเพื่อนสมาชิก ส่วนตัวสามีก็นั่งแบบตกอกตกใจ เกิดขึ้นได้ยังไงเกาหัวเลยนะ <laughs> ส่วนภรรยาก็ตกใจสัมภาษณ์ คนที่มาสัมภาษณ์กล้องที่เขามาถ่ายทำคลิปทำข่าวพื้นบ้านนะ ตกใจนะ ด้วยการตกใจนะหน้าตาเมียบอกว่าแค่ไม่มีอะไร หลบเหี้ยนะกลัวรถจะเหยียบจะชนจะเหยียบเหี้ยนะ <laughs> หลบเหี้ยรถลงถนนพังยับเลยนะพระนี่โอ้โหกระเด็นกระจายเกลื่อนกลาด เต็มถนนเลยนะ โอ้ชาวบ้านชาวช่องก็ต้องรีบมาช่วยกันเก็บพระให้นะกลัวรถจะเหยียบพระนะ เขาก็แพนไปหาคนนั่งเก็บพระช่วยนะเก็บพระเข้าตลับพระให้ นะไม่เป็นอะไรทั้งผัวทั้งเมียนะเพื่อนสมัครแต่รถนี่พังยับเลยนะ ก็แปลกดีนะอันนี้ก็โอ้ ก็คือเมตตาเนาะเราคิดว่าคุณธรรมนะเพื่อนสมาชิกสมเด็จโตท่านก็บอกนะเนี่ยความเมตตา เมตตาต่อเฮียนะ <laughs> เมตตาต่อเฮียแต่ว่าตัวเองต้องได้รับเคราะห์ก็ถือว่าเป็นข้อกรรมเก่าก็แล้วกันนะชดใช้กรรม นะชดใช้เฮียไปซะนะจะได้จบในชาตินี้ต่อไปก็จะได้ทำมาค้าขายขึ้นนะ คาดว่า คนคงจะไปแทงหวยรถคันนั้นแหละนะ พ่อมหาว่านะอันนี้จริงพ่อมหาก็ไม่เห็นทะเบียนรถคันนี้นะ ถ้าเห็นก็ ลองเสียงดู <laughs> หรือถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใด ฟังแล้วดูคลิปนี้เจอก็บอกมานะว่าทะเบียนรถคันนั้นน่ะทะเบียนอะไรนะ ก็นี่แหละเพื่อนสมาชิกเราเล่าสู่กันฟังนะ พระพุทธคุณเนี่ย คือก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ เอาล่ะครับถึงรถจะพังพระท่านจะเกลื่อนกลาดเต็มถนนแต่เจ้าของพระเจ้าของรถน่ะไม่เป็นไรเลยก็โอเคแล้วนะ อย่างองค์นี้เอามาให้ดูพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะ เนื้อปูนเพชรแล้วก็หวายผาซีกเป็นยังไงเอามาให้เพื่อนสมาชิกได้ดู ก็เล่าข่าวให้ทันสื่อบ้างนะ อาจจะ หลายท่านก็บอกว่าพ่อใหญ่มหานี่ คือพูดเยอะนะ <laughs> คือก็บอกแล้วก็พูดเยอะจริงอะนะ ก็ไม่ได้ขายพระนี่ครับก็ไม่ได้มามีอาชีพปล่อยพระต้องมาพูดตรงประเด็นต้องมาพูดนู่นนี่นั่นนะ คือก็จะเล่าข่าวเล่าเรื่องราวบ้านๆอย่างนี้มาทุกครั้งเวลาลงคลิปทำช่องมหาส่องพระบ้านไงครับ ก็จะเล่าเรื่องชาวบ้านเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองเรื่องบุญกุศลบาปบุญ <coughs> กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้ฟังบ้างนะ ตามภาษาคนพระบ้านๆนะ อย่างองค์นี้เพื่อนสมาชิกดูลักษณะหวายผาซีกเห็นไหม ช่วงนี้เพื่อนสมาชิกชอบถาม สมเด็จวัดระฆังหวายผาซีกเป็นเช่นไรอันนี้จริงท่านก็รู้มาบ้างแล้วแหละท่านก็อยากฟังข้อคิดเห็นเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆลักษณะหวายผาซีก หลายท่านบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเพชรไม่มีการสร้างจริงไม่มีจริงอันนั้นงดดราม่านะงดกล่าวไว้นะตรงนี้ กล่าวมาเยอะแล้วนะ มีการสร้างจริงนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับเนี่ย สวยไหมครับเนี่ยนะ ดูซุ้มระฆังดูม้วนดูการหดนะ ดูการม้วนดูการหดดูยุบย่นหดเหี่ยวเป็นยังไงนี่เห็นไหมครับ เนี่ยความงาม เนี่ยความงามดูพระพัก เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะ เพื่อนๆ ดูรักแร้นะ <coughs> เห็นไหมครับดูรักแร้ ดูพื้นรักแร้กันเนี่ยม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในเลยนะเนี่ยรักแร้ เนี่ยสวยงามนะ พิมพ์ใหญ่อกกระบอกนี่ดูปลายพระบาทนี่ก็จะตรงกับ มุมข้อศอกตรงนี้นะตรงกันเลยนะถ้าจะวัดดูเนี่ย หลายท่านสังเกตอย่างนั้นนะนี่เนี่ยดูปลายพระบาทนะนี่ตรง เห็นไหมข้อศอกเห็นไหมครับนี่1และ2เขาก็จะดูตรงนี้นะ เนี่ยดูการหักศอกเนี่ยหักมุมเลยนะเห็นไหมเพื่อนๆกิ่วเนี่ยตรงศอกจะกิ่วลงมาเห็นไหมครับกิ่วเล็กน้อยนะเนี่ยกิ่วเล็กน้อยหัก เนี่ยวางตรงนี้เนี่ยลักษณะจีวรริ้วจีวรก็พาดลงมา เนี่ยอันนี้ก็เราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์ ยิงยาวลงมาแล้วก็เห็นไหมครับนี่ หลบมุมตรงนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยตรงกลางระหว่างแขนนี่เห็นไหมครับ ลักษณะก็ไหลตกทั้งสองข้าง นะอันนี้คือด้านหน้านะ ให้เพื่อนๆเห็นพอมาดูด้านหลังนะนี่เป็นไงให้ดูใกล้ๆนะเนี่ยด้านหลังรอยปริเห็นไหมเพื่อนสมาชิกการปริ เนี่ยเราก็จะเห็นเป็น <coughs> คล้ายๆเกล็ดหิมะนะ เนี่ยแคลไซต์อนาโคไนท์นี่ขึ้นในองค์พระเลยนะ เนี่ยรอยปริ เนี่ยรอยปริรอยแตก รอยปริรอยแตก รอยปริรอยแตกรอยยุบรอยแยกนะ นี่คือด้านหลัง เนี่ยพระมหาแนะนำนะเรา พิสูจน์อื่นพิสูจน์ได้ เอามวลสารพระไปพิสูจน์ได้นะ พระมหาดูหนึ่งความเก่าสองความเป็นธรรมชาติสามดูมวลสารสี่พิมพ์ สี่อย่างพระมหาจะดูนะ พระมหาจะดูความเก่า เก่าระดับนี้นะ เก่าระดับนี้เก่าอย่างเงี้ย150 ปี170 ปี200 ปีนี่ยุคไหนเรารู้เลย เมื่อความเก่าเมื่อความธรรมชาติไปด้วยกันได้เราก็มาดูมวลสาร มวลสารบังคับมวลสารที่พึงมียังไงบ้างนะ ถ้าครบ3แล้วมาดู4พิมพ์นะ นี่คือ ด้านข้างนะร่องรอยการปริการแตกของท่าน ดูด้านข้างแล้ว ดูดีๆนะ หน้าหลังข้างนี่ ความงามด้านข้าง นี่งดงาม เห็นไหมครับนี่ ความฉ่ำ แล้วก็เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างเงี้ย เนี่ยมวลสาร เนื้อหา มวลสารเนื้อหาพระแท้ ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก ต้องเป็นแบบนี้ พระแท้นี่ หายากนะเพื่อนสมาชิก หายากไอ้ที่ยากเพราะยากตรง ที่เราไม่มีความรู้นะ ถ้าเรามีความรู้นี่โอ้โห เราแยกแยะได้เจอทั่วไปนะเพื่อนสมาชิกอยู่ในกองนั่นแหละ อยู่ในหมู่ชนอยู่ในฝูงชนอยู่ในกองนั่นแหละ ถ้าเรามีองค์ความรู้เราแยกได้นะ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำ เราก็จะเห็นเม็ดแดงนะครับนี่ ดูด้านข้าง เพื่อนๆเห็นเป็นไงบ้างครับนี่ เรา มีพระแท้เราอย่ารีบด่วนตัดสินใจนะเพื่อนสมาชิก ใครจะว่าใครจะพูดใครจะมองยังไงก็แล้วแต่ของเขาเถอะนะ แต่เรามีองค์ความรู้เราเชื่อมั่นเราศรัทธาเราคิดเราวิเคราะห์ของเราได้เราก็ เอาตามนี้นะตามองค์ความรู้ที่เรามีนะ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับนี่องค์นี้ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ